อิฐพระองค์ดำ ตอนที่ แปด ยามบ่ายแก่ๆ แสงแดดสว่างไสวสาดส่องทั่วค่าย ผู้การชายชื่น รองผู้การสวยชัย ผู้กองหาญศึก กับผู้กองชายแรง ส่งเจ้าเมืองขึ้นม้ากลับสู่ตัวเมืองแล้ว แยกย้ายกันปฏิบัติภารกิจอื่นๆ ผู้การชายชื่นกับผู้กองหาญศึกเดินไปด้วยกันลัดเลาะไปตามร่มไม้ ไม้ใหญ่ๆจำพวกไม้สัก ไม้แดง ไม้ตะเคียน ยังมีหลงเหลืออยู่ประปราย ไม่ได้โค่นทิ้งทั้งหมดจนเหลือแต่ลานหัวโล้น เงาไม้ร่มรื่นทอดยาวเฉียงเฉียง ไม้สักเริ่มทิ้งใบเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียน้ำจำนวนมากๆในช่วงหนาวหนักรุนแรงที่จะมาถึง สักเป็นไม้ใบกว้าง พื้นที่ที่สูญเสียน้ำในลำต้นมีมาก สักเลือกเอาการทิ้งใบเป็นการปรับตัว แต่ชนชาติไทยนี้เล่า หรือจะต้องสูญเสียลูกหลานมากมาย ดังใบไม้ร่วง จึงจะปรับตัวให้ชาติอยู่รอดได้ หาญศึก ผู้การเรียกลูกน้องด้วยชื่อตรงๆ สูรู้จักฮาลามินดีไม่ใช่หรือ ครับผู้การ ลูกน้องใกล้ชิดค้อมหัวตอบนอบน้อม สี่ปีก่อน เขาไปฝึกรบร่วมกับ เค เอ็น ยู เขากับโอลิเวอร์ลอบฆ่ามันแต่พลาด สีหน้าผู้กองหนุ่มเครียดขึ้น เก๋าเป็นสรรพนามแทนตัวผู้พูดในภาษาไทยใหญ่ มันไหวตัวทัน โอลิเวอร์เสียมือดีไปห้าหกคน ข้ารู้ โบเมียแจ้งเรื่องนี้มายังข้า โบเมียชมว่าสูเก่งกล้าสมชื่อหาญศึก แต่ข้าไม่แจ้งต่อสูเพราะสูฝ่าฝืนคำสั่ง ข้าส่งสูไปฝึกรบร่วมอย่างเดียวไม่ได้ส่งสูไปฆ่าอาลามิน ผู้บัญชาการรบวัยกลางคนชำเลืองมองผู้กองหนุ่มผ่านไหลที่ไร้แขน ผู้กองหนุ่มก้มหน้าต่ำมองพื้น กำสองมือแน่นก่อนจะกล่าวต่อ ถึงเดี๋ยวนี้ ถ้ามันเข้ามาในเขตพื้นที่ผมล่ามันได้ผมก็จะล่า มันไม่ใช่คน ผมทนเห็นมันข่มขืนทารุณชาวบ้านไม่ได้ จริงอยู่ ชาวบ้านชาวเมืองเหล่านั้นต่างเผ่าพันธุ์กับเรา แต่เขาก็เป็นคน มันปล้น มันกุดหัว ผ่าท้อง ควักไส้ โอลิเวอร์เล่าว่าคนหนุ่มหน้าตาดีหายไปหลาย ตายไปหลาย มันบังคับขืนใจ มันวิปริต ผมทนไม่ได้ มันไม่ใช่นักรบ มันเป็นตอโค โจรหรือ ผู้อาวุโสหมายถึงตอโค ทหารพม่าน่าเห็นใจ มันกลายเป็นตอโคกันไปหมด เพราะรัฐบาลไม่มีเงินเดือนจะจ่าย เดินเลาะแนวพเนียด เสารั้วเป็นไม้แก่นขนาดสองกำฝังดินอยู่เป็นระยะ ตีเข้าสี่ห้าเข้า สารปิดด้วยซีกไผ่ขัดแตะสลับนอกในสูงราวอก ประตูเป็นบานเปิดเปิดสองด้าน ทำจากไม้จริง แนวรั้วด้านหน้าค่ายยาวราวห้าร้อยเมตร อยู่ข้างในมองเห็นข้างนอกได้ดี แต่อยู่ข้างนอกมองเข้ามาจะไม่เห็นรายละเอียดภายใน ผู้กอง เมื่อไรสูกับครูแสงคำจะแต่งงานกัน เรียนท่านผู้การ เรื่องนี้ผมยังไม่อยากคิด แสงคำก็เข้าใจดี ลัดลานหน้าเพิง ยาวมุงหญ้าคา เป็นโรงนอนของทหาร เยื้องๆไปข้างหน้าคือคลังเก็บอาวุธขนาดสามคูณสามเมตร มีอยู่สามหลัง ตั้งห่างพอประมาณ ทะลุไปถึงกลางค่าย มีเจดีย์โบราณไม่สูงใหญ่กระไรนัก เจดีย์ทรงระฆังสูงราวสิบเมตร ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมซ้อนชั้น มีซุ้มจรนำประจำทั้งสี่ทิศ พระเจดีย์มีมาเก่าแก่เนิ่นนาน นานนับเนื่องแต่มหาวีรราชเจ้าพระองค์นั้นจุติเบื้องบนโพ้นแล้ว หากสูพร้อมจะเป็นเจ้าบ่าวเมื่อไหร่ หัวศึกเมืองหางตบบ่าลูกน้องร่วมรบหลายศึกหลายเสือ บอกข้า ข้าจะเป็นเถ้าแก่สู่ขอแสงคำให้สู เป็นบุญของเก่าข้ากับครูแสงคำ รอบฐานพระเจดีย์ปริมณฑลราวยี่สิบเมตร ไม่มีใบไม้แม้สักใบ เพราะมีการเก็บกวาดชำระกันอยู่เป็นประจำทุกค่ำทุกเช้า ห่างจากฐานพระเจดีย์มีรั้วลวดหนามกั้นไว้โดยรอบ ประตูเข้าออกมีทางเดียว สองข้างประตูมีทหารถือปืนอากาอยู่ในสภาพพร้อมรบ เบื้องหน้าฐานเจดีย์มีชาวบ้านหลายคนกราบไหว้บูชา เมื่อทั้งคู่เดินผ่านซุ้มประตูรั้ว พลทหารทั้งสองแสดงความเคารพในท่าเรียบวุธ ผู้บัญชาการรบและผู้กองหนุ่ม วันทยหัตถ์ตอบรับสองพลทหารโดยไม่ได้หยุดเดิน ทั้งคู่ยังคงเดินผ่านเจดีย์โบราณอ้อมไปด้านหลัง แล้วเรื่องมิสเตอร์ทอม นักข่าวที่จะมานี่ล่ะ หาญศึก มีคำยืนยันจากเชียงใหม่มาแล้วครับท่าน พวกเขาจะมาถึงเมืองนะบ่ายวันพรุ่งนี้ ผมส่งโกทุนกับแสงคำไปรอรับที่เมืองนะ คาดว่าจะมาถึงเมืองหางบ่ายวันอาทิตย์ เดินทางแต่เมื่อไร พ่อหลวงแสนเมืองนะ วิทยุมาเมื่อวาน ผมให้แสงคำกับโกทุนพาคนไปตั้งแต่เมื่อวาน ป่านนี้คงใกล้ถึงแล้วครับท่าน ดี ถึงเวลาที่โลกภายนอกจะได้รับรู้เรื่องของเราเสียที ผู้นำกองรบกล่าวขึ้น ท่ามกลางลมหนาว เหมือนจะฝากลมเอาไปบอกกล่าวแก่คนทั้งโลกว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ พฤหัสบดี ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขบวนรถไฟสายเหนือ รถไฟวิ่งกึ่งกลางผ่านสะพานเหล็กเสียงดังสะท้าน แดนยกเบียร์ก้นแก้วขึ้นดื่มจนหมด ยังไม่ทันจะรินเติม ก็เห็นนักข่าวสงครามฝึกหัดทั้งสอง เดินตรงเข้ามาที่โต๊ะ ประจวบบ่นพึมพำเป็นหมีกินผึ้ง สองหนุ่มลากเก้าอี้จากโต๊ะอื่นมานั่งร่วมกับแดน พี่ยังไม่นอนหรือครับ ธนงถาม พี่ยังไม่นอนหรือครับ ธนงถาม ชายหนุ่มอมยิ้ม ปล่อยให้หน้าปะทะลมหนาว ที่เข้ามาทางหน้าต่างตู้เสบียง ยัง ว่าแต่เราสองคนทำไมยังไม่นอน แล้วเราเป็นอะไรหรือจวบ ดูหน้าสิ ยังกระโดนจิ๊กโก๋อัดมา หนุ่มรุ่นพี่หันหน้ามองหนุ่มรุ่นน้องร่วมสิบปี ประจวบทำหน้าบอกคุณไม่รับ ธนงหัวเราะฮือ ยิ่งทำให้ชายร่างเล็ก มีท่าทางขุ่นมัว แดนอดไม่ได้จึงสอบถามอีกว่า ว่าไงจวบเป็นอะไร มันถูกคุณรีเบคก้าใช้ให้เช็ดกระเป๋า ธนงพูดไปหัวเราะไป แถมยังให้มันยกขึ้นเตียงชั้นบนอีกด้วย มันคงเสียฟอร์มนะพี่ ไอ้นง เดี๋ยวก็ถีบตกรถไฟ ประจวบยังทำหน้ายู่ยี่ หันมองแดนและพูดขึ้น พี่ พี่ทนอี ยายแหม่มปลาร้านี้ได้ยังไง ผมไม่เข้าใจ ใช้เรายังกับเป็นคนใช้ นี่ถ้าเป็นผู้ชายนะ ผมท้าต่อยไปนานแล้ว แดนกลั้นหัวเราะไม่อยู่ แต่พยายามกลั้นอยู่กักกักในลำคอ ธนงเองก็เช่นกัน มึงตัวเท่าลูกหมา สูงไม่ถึงไหล่คุณรีเบคก้า ถ้าต่อยกัน กูว่าแค่เธอเอามือค้ำหัวมึงไว้ มึงก็ต่อยไม่ถึงแล้ว ธนงกับแดน กลั้นเสียงหัวเราะต่อไปไม่ไหวแล้ว ทั้งคู่ระเบิดเสียงหัวเราะดังกากกากกากโต๊ะอื่นหันมามอง ประจวบหน้าแดงฉานด้วยความอับอายเมื่อถูกเพื่อนรักจี้ใจดำ ไม่รู้จะทำอย่างไร ชายร่างเล็กรินเบียร์ที่เหลือของแดนลงแก้วจนฟองปริม ยกดวดพรวดเดียว ลูกกระเดือกที่ลำคอเลื่อนขึ้นลงแทบไม่ทัน รีเบคก้าแอนโทนีนั่งขัดสมาธิบนเตียงนอนชั้นบน เปิดฝากระเป๋ามีกระจกเงา หล่อนส่องดูใบหน้าตัวเองไปมา รอยตุ่มมดค่อยจางลงมาก แต่ก็ยังไม่หมดกังวล ใบหน้าเป็นเรื่องใหญ่เสมอสำหรับผู้หญิง ดูเหมือนจะเป็นส่วนที่สามารถให้พวกเธอจะควักเงินจ่ายเพื่อจะทำอะไรต่อมีอะไรได้โดยไม่เสียดมเสียดาย แม่มสาวหยิบขวดยาน้ำฝรั่งค่อยบรรจงใช้สำลีซับทาตามตุ่มทั่วหน้า พูดพึมพำอยู่คนเดียว แม่ผัวจ๋าอย่าโกรธลูกเลยนะ ขมิ้นที่ให้มา มันเหลืองน่าเกลียดจริงๆ คิดถึงเรื่องเมื่อสักครู่แล้วอดยิ้มไม่ได้ ความจริงเธอก็รู้ว่ากระเป๋าของเธอออกจะใหญ่เกินไปสำหรับชายเอเชียตัวเล็กเกินขนาด แต่เมื่อเห็นท่าทีวางมาดของเจ้าหนุ่มตัวเล็กแล้วก็อดหมั่นไส้ไม่ได้ จะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ประจวบพยายามจะลอกเลียนแบบบุคลิกของแดนแทบทุกอย่าง ทั้งที่ตัวจริงเป็นคนหลุกหลิกลุกลนและพูดมาก ประจวบชอบวางมาดเหมือนนักข่าวใหญ่ ชอบเอากล้องมาทำท่าทำทางตรวจเช็คอยู่แทบทุกสิบห้านาที ชอบคุยดังๆให้คนข้างๆรู้ว่าฉันเนี่ยนะนักข่าวใหญ่ แต่พอนึกถึงขึ้นมาได้ ก็จะวางมาดขรึมๆ ขรึมได้ไม่เกินห้านาที ก็จะหยุกหยิกหยุกหยิกเหมือนลิงไซเหา ประจวบกับเธอใครจะอายุมากกว่ากันนะ ดูยาก ผู้ชายชาวไทยโดยทั่วไปดูเป็นเด็กกว่าอายุจริง ขี้เล่น น่าระรื่น เฮฮา วันๆ เอาแต่พูดว่า ไม่เป็นไร ยิ้มกริ่ม อารมณ์ครื้นเครงฉาบฉายทั่วใบหน้า แม่มสาวปิดกระเป๋าปีนลงจากเตียงชั้นบน เอื้อมมือทำท่าเหมือนจะยกกระเป๋าลงมา แต่แล้วเจ้าหล่อนก็เปลี่ยนใจพร้อมทั้งยิ้มอย่างมีเลศนัย เดินย้อนกลับไปยังตู้เสบียง ชุมทางบ้านภาชี รถไฟจอดค่อนข้างนานเพื่อสับเปลี่ยนขบวน แสงสว่างจากไฟข้างรางส่องให้เห็นรางรถไฟด้านขวาที่ฉีกแยกไปเส้นตะวันออกเฉียงเหนือ แดนนั่งมองรางรถไฟเหม่อๆนึกคิดคำนึงถึงคนรอคอยอยู่สุดสายปลายเส้นอีสาน ที่จริงแล้วเขาควรจะนั่งรถไฟไปหนองคายมากกว่า ไม่ใช่ไปเชียงใหม่เช่นนี้ ในห้วงคำนึงของชายหนุ่มกำลังมองเห็นรถไฟวิ่งช้าๆ ตีโค้งตัดผ่านหนองน้ำใหญ่ทางขวามือ ก่อนเข้าสถานีสุดท้ายของสายตะวันออกเฉียงเหนือสิ้นสุดโค้ง รางรถไฟจะเลียบขนานกับถนนลูกรังด้านซ้าย สิ่งแรกที่มักจะเห็นคือ สามล้อถีบจำนวนมากมายที่จอดรอรับผู้โดยสาร รถเมล์สีเหลืองคันเล็กที่หวังจะได้ผู้โดยสารเพิ่มเติม หลังจากแวะรับแม่ค้าจากตลาดในเมืองมาบ้างแล้ว ภาพเหล่านี้รู้เห็นคุ้นเคย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ ภาพหญิงสาวในชุดกากีทั้งเสื้อและกระโปรง บนบ่ามีอินทรธนู ขีดเดียว ยืนชะเง้อมองรถไฟชะลอเทียบชานชาลา หน้าตาหญิงสาวเกลี้ยงเกลาไร้เครื่องสำอาง แต่ดูช่างงามนัก สวยเนียนเป็นธรรมชาติอาจไม่ยั่วยวนหรือผุดผาดบาดตา แต่กลับเป็นความงามที่ก่อให้เกิดความรู้สึกสงบร่มเย็นอันยั่งยืนนานเหมือนบึงใหญ่น้ำเย็นลึกซึ้ง เหมือนจะเห็นรอยยิ้ม เห็นมือโบกไหวๆที่ชานชาลา แดนนี่ทำอะไรอยู่ เสียงเรียกจากแม่มสาวจอมซ่าดังขึ้น พร้อมกับทำลายความคิดคำนึงต่อไปของแดน ทนงหันกลับไปมองประจวบทำหน้ายุ่งๆบ่นพึมพำเสียงเบาๆ มาอีกแล้วอียายแสบคนนี้ แม่มสาวหย่อนตัวลงนั่งข้างแดนฝั่งตรงข้ามกับประจวบ รอยยิ้มเหมือนเยาะเย้ยถากถางของเธอดูเหมือนจะทำให้ชายตัวเล็กโกรธแทบจะมีควันออกหู ว่าไง นักข่าวใหญ่ โอ้ ดริง เบียร์เสียด้วย ระวังจะเมาแล้วจะหาข่าวบนรถไฟไม่ได้นะคะ แดนกับตะนงมองหน้ากันอมยิ้มให้กันและกัน ประจวบทำท่าทางขึงขัง พูดบอกหญิงสาว คุณรีเบคก้า ผมไม่ได้ถูกส่งมาหาข่าวบนรถไฟนี่นะ โอ้ sorry sorry I เข้าใจผิดไป I นึกว่าทอมส่ง you มาหาข่าวบนรถไฟซะอีก เห็นสะพายกล้องไม่เลิกเสียที แต่งตัวก็เหมือนเตรียมพร้อม หล่อนตวัดสายตาแทงฉับประจวบใจหายวับ รีบใช้มือขวากุมกล้องคล้องคอที่ห้อยต่ำกว่าผิวโต๊ะ สองสามวันมานี่เขาตื่นเต้นมากที่จะได้เข้าสู่สมรภูมิจริงๆ แต่อดเสียใจนิดๆไม่ได้ที่ไม่ใช่เวียดนาม แสดงว่าตอนนี้อยู่ว่างจากภารกิจใช่ไหมจวบ งั้นฉันในฐานะลูกสาวนายใหญ่จะมอบหมายภารกิจสำคัญมากให้กับนาย หญิงสาวจิบเบียร์ที่แดนส่งให้ก่อนพูดต่อ กระเป๋าที่อยู่บนเตียง ช่วยเอามันลงมาไว้ที่เดิมด้วยนะ ประจวบหน้าแดงเหมือนตับหมู แดงจนแดนตกใจ ชายหนุ่มใช้เท้าเตะสะกิดทนงให้พยายามทำอะไรสักอย่างก่อนจะรีบพูด บิกกี้ไม่เอานะประเดี๋ยวผมไปยกให้เอง เอาเอาทุกคนดื่มก่อน ดูเหมือนจะไม่ได้ผล ประจวบโกรธเกินกว่าจะทนได้ เหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อ แต่ดูแล้วตลกสิ้นดี ชี้มือชี้ไม้ที่หน้าหญิงสาวสันริก หน้าตาเยเกะ พูดติดอ่างจนแดนอยากจะหัวเราะแต่ไม่กล้า อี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 คะคะ คุณรีเบกกี้ ผมไม่ใช่คนชะชะใช้คุณนะ จะได้ให้ผมไปยกกระเป๋าให้คุณ ประจวบทะลึ่งพรวด แต่แม่มสาวยังผิวปาก บิดบิว สีหน้าแววตาส่อแวว รื่นเริงบันเทิงใจเต็มที่ ผิดกับประจวบที่เต็มไปด้วยความโกรธ อี อีแมมปีศาจ เมื่อสองสามวันก่อน กูยังยืดอยู่เลย แต่ไงวันนี้ อีนี่เหยียดกูฟอหมด คุณดิเบก้า ผมขอท้าคุณชก โอ้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ คุณจวบ พอที่พอที่ แดนตัดบท ถ้าไม่เลิกผมจะไปแล้ว ท่าทีขึงขัง แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะแนบเนียนเท่าไหร่ เนื่องจากยังเผลอยิ้มน้อยๆ ธนงเอามือปิดปากก้มหัวเราะร่วนอยู่ใต้โต๊ะ จนแดนต้องเตะขาเตือนก่อนจะพูด เอาละ งานนี้เรามาด้วยกัน ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่มีใครเป็นคนใช้ใคร มีแต่เพื่อนร่วมงาน ตกลงไหม Sorry ค่ะแดน แหม่มสาวไม่สะทกสะท้านต่อท่าเต้นก๋าของชายตัวเตี้ย จะให้เท่าเทียมได้ไง จวบเขาตัวแค่เนี้ย หล่อนทำมือประกอบให้รู้ว่าสูงแค่ระดับเอว ธนงปล่อยก๊ากดังลั่น เด็กประจำตู้เสบียงหันมามอง ประจวบโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง ทำอะไรแหม่มสูงโย่งไม่ได้ จะชกก็กลัวแหม่มเอามือค้ำหัวอย่างเพื่อนว่า เอาไปเอามา คนตัวเล็กกลับหัวเราะ ฮือๆ พลอยขำตัวเองไปอีกคน เอาละเอาละ แดนยกมือทำท่าเป็นพระปางห้ามญาติ จวบนั่งลง ไม่มีอะไรกันแล้วนะ เบกกี้ คุณก็เลิกแกล้งจวบได้แล้ว เอาละ ใครจะกินอะไร ผมจ่ายเอง รถไฟยังไม่เคลื่อน ประจวบสั่งเนื้อแดดเดียวจานหนึ่งมาแกล้มเบียร์ พอกัดคำแรก เจ้าตัวเล็กที่สุดกลับทุ่มถุย แม่ง สั่งเนื้อแดดเดียว ดันได้เนื้อช้าง ไหน ฉันลองมั่ง สาวผมทอง ผมยาวสลวยแค่คอ ใช้ส้อมจิ้มเข้าปาก พยายามจะเคี้ยว จนตาเหลือกตาปลิ้นก็เคี้ยวไม่เข้า ลงท้ายหล่อนก็ถมถุยอีกคน รถไฟเคลื่อน กระชึกกระชัก กระชักกระชึก แล่นหน้าถอยหลัง แต่ก็ยังไม่พ้นไปจากบ้านภาชี เสียงข้อต่อหรือข้อสลักอะไรไม่รู้ กระทบกันกึ่งกัง บรรยากาศที่โต๊ะดูดีขึ้น แดนมองผ่านหน้าต่างไปยังรางขวามืออีกครั้ง แม่มสาวอดถามไม่ได้ คุณมองอะไรนะแดน ชายหนุ่มส่ายหัวเชิงปฏิเสธ ประจวบที่รอจังหวะจะสวนกลับอยู่นานรีบพูดทันที พี่แดนมองรถไฟไปอีสาน ส่งใจไปถึงหนองคายโน่นแหละ พี่แดนคิดถึงพี่มะลิใจจะขาด คุณดีไปก้า ปัง แหม่มสาวทุบโต๊ะแรงจนเบียร์กระฉอก จ้องตาประจวบอย่างจะเอาเรื่องจนเจ้าหนุ่มตัวเล็กชักจะแหยงแยง อีแหม่มปีศาจมันจะเอาจริงหรือเปล่าวะ ผมง่วงแล้วพี่ทนงลุกขึ้นหาว ผมไปก่อนนะ ผมด้วยพี่ สองหนุ่มรีบเผ่นจากตู้เสบียง เสียงหัวเราะคิกคักคิกคักยังดังอยู่แว่วๆ ไอ้เวรหาเรื่องให้กูปวดหัวอีกแล้ว ร่วมทางกันวันแรกยังวุ่นถึงขนาดนี้ นี่กูจะบริหารทีมได้ตลอดรอดฝั่งหรือ อีกตั้งสิบวัน ยังไม่ทันจบความก็สะดุ้งโยง เพราะเนื้อตรงหน้าขาถูกหยิกสุดแรง เหมือนเจ้าหล่อนต้องการจะระบายอะไรสักอย่าง นี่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 เจ็บไหม โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ